สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์ สำหรับ อี พี นี้เป็นดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีพฤษภ และลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณบ้าง สามารถติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาสาระภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะ เมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยค่ะ สำหรับดวงการงานชาวลัคนาราศีเมษในช่วงของเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่ดวงการงานลัคนาราศีเมษค่อนข้างดี เพราะดาวพระศุกร์ได้เดินโคจรออกจากเรือนภพพันธุแล้ว ไม่ได้เล็งกับดาวพระเสาร์อีกต่อไปทำให้เรื่องอุปสรรคปัญหาเรื่องหนักใจทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องหัวหน้าเจ้านาย ก็จะลดน้อยถอยลงไปปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องงานได้ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างไรเมขลาพยากรณ์ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีเมษที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาได้ตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมา และในช่วงของวันที่สองกันยายนเป็นต้นไป ดาวพระเสาร์ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพการงาน ได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดี เป็นตำแหน่งที่ดาวมีพลังสูงสุดในรอบปีและยังมีดาวพระเกตที่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลมากระตุ้นดาวพระเสาร์อีกด้วย เลยทำให้ดวงวาสนาเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างโดดเด่น มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของสายงานอาชีพ เรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการงานก็ค่อนข้างดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ และใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงของเดือนที่ผ่านมา มีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานถูกทำให้ออกจากงานแต่หลังจากวันที่สองกันยายนเป็นต้นไป เรื่องการสมัครงานจะโดดเด่น หรือใครที่ทำงานประจำดวงการงานก็จะกลับมามีความสำเร็จสมหวังมากยิ่งยิ่งขึ้นไป และใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าเดือนนี้จะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดวงกลับมาดี สามารถที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอังคาร ได้โคจรมาอยู่ที่เรือนภพการเงินเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษจะมีช่องทางมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน การแสวงหาผลประโยชน์กำไรเรื่องของการเงินมากขึ้น และดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชค ราชาคือสูงสุด แถมมาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ และดาวไปอยู่ที่เรือนการเงิน เป็นช่วงจังหวะวาสนาการเงินจะสำเร็จสมหวังเป็นอย่างมากค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันในเรื่องของการเงิน ส่วนในดวงการงานแน่นอนเป็นช่วงจังหวะจากคนที่ดีในเรื่องการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงาน จะมีความสำเร็จสมหวังเข้ามา และที่เรือนภพปุตตะจะมีดาวถึงสามดวง ซึ่งเป็นกลุ่มดาวพิเศษ ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จ ความโด่งดัง การมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนกันยายนเป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีเมษจะโดดเด่น มีเกณฑ์มีชื่อเสียงตามสายงานอาชีพของตนเอง และดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ ก็จะเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดคำจา หากต้องการเซ็นเอกสารเพื่อริเริ่มโครงการธุรกิจใหม่ๆ ช่วงนี้ถือว่ามีเกณฑ์ดีนะคะ และดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์ หนึ่งหก เป็นคู่สมพลกัน ทำอะไรก็จะสำเร็จสมหวัง มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน มีชื่อเสียงดีสำเร็จในเรื่องงานแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องที่ต้องระมัดระวังคือ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนภพวินาศ ยังคงพักองศาโคจรถอยหลังอยู่ที่เรือนภพวินาศ ทำให้ต้องระวังเรื่องของการคิดเยอะคิดมาก การย้ำคิดย้ำทำ การไม่กล้าตัดสินใจอะไรเด็ดขาดไว้ด้วยนะคะ สรุปโดยภาพรวมดวงการงานตลอดทั้งเดือนกันยายน ดาวประจำตัว ดาวการงาน ยังคงโคจรอยู่ในตำแหน่งมาตรฐานที่ดี และอยู่เรือนภพที่ดี ย่อมส่งผลในด้านดีแก่ดวงชะตา หากมีโอกาสในเรื่องงานชาวลัคนาราศีเมษ ควรไปกราบสักการะบูชาขอพรเกี่ยวกับสายยานพญานาคราช ในช่วงของเดือนกันยานี้จะสำเร็จสมหวังในเรื่องของการงานอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับดวงการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภ ที่เรือนลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ยังคงมีดาวเจ้าเรือนภพวินาศ มาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ทำให้ในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง อาจจะอยากเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียว แต่ข้อดีก็คือดาวพระอังคารยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชค ชาวลัคนาราศีพฤษภมักมีโชคจากแดนไกล โดยเฉพาะต่างประเทศ งานที่ดูเหมือนจับต้องไม่ได้ งานที่มองไม่เห็น จะเป็นงานที่ทำรายได้ให้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องของงานโครงการโปรเจกต์ระยะสั้น ส่วนดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพการงานก็มาสถิตอยู่ที่เรือนภพวินาศเลยทำให้ดวงวาสนาการงานช่วงนี้จะเด่นในเรื่องของงานที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะและที่สำคัญก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภยังคงทำคุณคนไม่ขึ้นการงานประจำที่ทำอยู่ก็ค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนดอนมักจะต้องมีเรื่องต่อสู้ต้องออกแรงก่อนถึงจะได้มาแต่ถามหาความสำเร็จด้านการเงินยังคงมีเข้ามาในรูปแบบการทำงาน อาจจะเป็นช่วงที่ต้องอดทนอดกลั้นแต่ถ้าถามหาความสำเร็จด้านการเงินยังคงมีเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีพฤษภชื่นฉ่ำหัวใจอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภหากถามหาในรูปแบบของการทำงานอาจจะเป็นช่วงที่ต้องอดทนอดกลั้นกับงานและสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับหนึ่งเลยส่วนในแง่ดีก็คือดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภเดินโคจรออกจากเรือนภพสหัชชะเลิกเล็งกับดาวพระเสาร์แล้วเพราะฉะนั้นปัญหาหลักๆเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวก็จะลดลงไป ทำให้ชีวิตการทำงานก็จะมีความโล่งใจมากขึ้นมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สองกันยายนเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์ได้มีการโคจรอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์หนึ่งหกเป็นคู่สมพลทำให้จะมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายจะเมตตาอุปถัมภ์ชาวลัคนาราศีพฤษภมากขึ้นและในช่วงของจังหวะนี้ใครที่ต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถอยากได้รถคันใหม่ซื้อบ้านหลังใหม่หรือต้องการจะซ่อมแซมบ้านช่วงนี้มีเกณฑ์ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ถือว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากแล้วใครอยากจะทำธุรกรรมการเงินเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีเช่นเดียวกันค่ะ และดาวพระศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำกับดาวพระพุธทำให้มีเพื่อนกัลยาณมิตรจะมีคนมาเห็นอกเห็นใจคอยสนับสนุนช่วยเหลือชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองจริงๆก็คือถึงแม้ในเรื่องงานอาจจะดูเหมือนลุ่มๆดอนๆแต่ก็จะมีกัลยาณมิตรมีแสงสว่างให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภก้าวข้ามผ่านพ้นไปได้เสมอส่วนที่เรือนภพสุภะก็มีดาวพระเสาร์ซึ่งยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเกษตราธิบดีแปลว่าความสำเร็จมั่นคงและมีดาวพระเกตซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องความสำเร็จยังคงมีเข้ามาให้คุณได้ชื่นชมบ้างนะคะ ยังไงเมขลาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องการงานทุกท่านเลยค่ะ สำหรับดวงการงานชาวลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะ ที่แปลว่าการงานหลัก ในช่วงตลอดเดือนกันยายนนี้ ดาวพฤหัสยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพกัมมะ ที่แปลว่าการงาน ได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดี ซึ่งแปลว่าความสำเร็จ ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความสมหวัง ทำให้ในเรื่องการงานยังคงมีเรื่องดีๆ แล้วก็ไม่มีดาวอะไรที่เป็นคู่ศัตรู หรือมาจากเรือนภพอริ มรณะ วินาศ มาทับเรือนการงานแต่อย่างใด ย่อมส่งผลในด้านดีเพียงอย่างเดียว คือความสำเร็จสมหวัง แต่พอมาดูกันลึกๆแล้ว ดาวพฤหัสยังคงพักองศาเดินโคจรถอยหลัง อยู่ที่บ้านของตนเอง ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมถุน มักจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเก่า โปรเจกต์เก่าๆ อาจจะได้กลับมาปัดฝุ่นได้นะคะ และใครที่ต้องการจะสมัครงานหรือว่าหางานใหม่ ก็มีเกณฑ์จะกลับไปสู่บริษัทเดิม อาชีพเดิม หรือสายงานเดิมของตนเองจึงจะดีในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังคือการที่ดาวเดินถอยหลัง อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุน เกิดข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องงานได้ง่าย เพราะเปรียบเสมือนเวลาเราเดินถอยหลังอาจจะทำอะไรไม่ค่อยถนัด มักจะมีอะไรมาคอยขัดแข้งขัดขา หรืออาจจะไม่เป็นดั่งใจเท่าที่ควร แต่ถึงอย่างไรดาวยังคงอยู่ที่บ้านตนเองได้ตำแหน่งมาตรฐานดีที่สุด ย่อมส่งผลในด้านดีมากกว่าด้านเสียหายแน่นอนค่ะ ส่วนที่เรือนภพสหัชชะจะมีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพวินาศ โคจรมาทับเรือนสหัชชะ อันนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูง คนใกล้ตัว คนสนิท จะนำอุปสรรคปัญหาหรือเรื่องเดือดร้อนมาให้ ส่วนดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุน จะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังออกจากเรือนภพพันธุมาอยู่เรือนภพสหัชชะ ซึ่งตรงนี้แน่นอนชาวลัคนาราศีเมถุน มักจะได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการเข้าสังคม การพบปะผู้คน หรือการได้ทำอะไรร่วมกับคนอื่น กับคนหมู่มาก หรืออาจจะได้ร่วมโปรเจกต์งานกับคนใกล้ตัว คนสนิทก็เป็นได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพวินาศ มาทับเรือนภพสหัชชะ ก็ต้องระวังเรื่องของเพื่อนไปด้วยค่ะ ส่วนในแง่ดีคือดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำ ไม่ว่าจะอย่างไร ชาวลัคนาราศีเมถุนสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ หรือเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำอะไรให้คุณเดือดร้อน เพราะว่ามันเป็นคู่ธาตุน้ำย่อมส่งผลในด้านให้คุณเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิด ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับคำพูดคำจา ต้องระวังเรื่องของการสื่อสารการใช้คำพูดให้ดีๆนะคะ จะมีเหตุทำให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดได้ สรุปโดยภาพรวมดวงการงานชาวลัคนาราศีเมถุน ไม่ได้มีดาวอะไรมาทำลายเรือนภพการงาน ย่อมส่งผลในด้านดีคือด้านให้คุณเพียงอย่างเดียว ทำให้ดวงวาสนาการงานยังคงรุ่งพุ่งแรง มีเกณฑ์สำเร็จสมหวัง มีโอกาส มีช่องทางในการทำงานที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะเดือนนี้จะได้กลับมาทำอะไรเดิมๆที่เคยทำ สิ่งที่เคยทำที่เคยถนัดจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนสำเร็จสมหวังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่าน ที่ติดตามช่องเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมา ก่อนจากกันอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ